ข่าวด่วนทุกคน ทีมอุ๋งอิ๋งแดนซ์นะครับ เจอเซอร์ไพรส์กับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มอบมาลัยพวงโต ให้บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านคุณแบงค์ร้อยนะทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นทีมงานแดนเซอร์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นแดนเซอร์ที่ฮอตฮิตแบบสุดๆครับทุกคน เพราะว่าหนึ่งเลยครับ จัดโชว์ได้แบบโอ้โหเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับ คุณแบงค์ร้อยครับทุกคนได้มีการโพสต์เอาไว้บนโซเชียลเนี่ยบอกว่า ว้าวนะครับ วันนี้พวกเรากะจะเซอร์ไพรส์แต่โดนเซอร์ไพรส์กลับนะครับ วันนี้พวกเรามาในธีมบุญบั้งไฟครับ ไม่ใช่ลอยกระทงนะครับ เพราะดูจากสถานที่แล้ววันนี้เนี่ย ยิ่งใหญ่กว่างานบุญบั้งไฟ คิดสดๆ นัดกันสดๆ นะครับ ไม่มีการวางแผน Enjoy กันนะครับทุกคน ขอบคุณกำลังใจจาก FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากแม่ FC เบลเยียมด้วยนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ นี่คือข้อความจากคุณแบงค์ร้อยครับทุกคนที่ต้องบอกว่าเป็นหัวหน้าทีมแดนเซอร์ครับ ได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่โดน FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเซอร์ไพรส์กลับนั่นเองครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าพี่ๆแดนเซอร์น่ารักกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆเลยทีเดียวนะครับ พอรู้ว่าน้องไม่สบายเนี่ยก็จะจัดทีมแดนเซอร์แบบว่าคิดกันแบบสดๆเลยแล้วก็เซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เหมือนเป็นการบิวนะครับให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนมีเขาเรียกว่าอะไรมี power เนาะในการแสดงด้านหน้าเวทีเนี่ยมากยิ่งขึ้น มี performance มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนเนี่ยต้องปรบมือเลยนะครับ ทีมนี้อุ้มอิ่มยกนิ้วโป้งให้เลยนะเขาเป็นแบบฝ่าย entertain อุ๋งอิ๋งเลยครับทุกคนต้องบอกว่าน่ารักแบบสุดๆนะครับ อย่างที่เมื่อคืนนี้ครับทุกคนหลายคนทราบกันดีนะครับว่า ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ทางด้านทีมงานแดนเซอร์เนี่ยเขาก็ทราบมาว่าอุ๋งอิ๋งไม่ค่อยสบายนะ เราก็เลยแบบว่านัดจอยอะไรกันดีนะครับ พี่แบงค์ร้อยครับทุกคนก็เลยนอนคิดทั้งวัน พอมาถึงงานเนี่ยโอเค คิดออกแล้วนะครับ แรงบันดาลใจจากสถานที่ล้วนๆนะครับ แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ ตามคอนเซปต์นั่นเองครับทุกคน โอ้โห ต้องบอกว่าแดนเซอร์ทีมนี้นะเขาแบบนะ ดูทุกคนดูท่าเต้นสิครับ คือแบบอุ๋งอิ๋งจนได้แบบหันหลังกลับไปมองแบบนี้เลยครับพ่อพ่อแม่นะครับ สมแล้วครับที่แฟนๆน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะ support นะครับทุกคนแล้วก็มอบมาลัยน้ำใจให้นะครับ โอ้โหนะครับ และทางด้านพี่ๆเนาะเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งด้านหน้าเวทีด้วยเนี่ยคือ entertain กันแบบสดๆแบบนี้เลยต้องขอชื่นชมจริงๆครับทุกคนความเป็น professional เนาะของพี่ๆแดนเซอร์อุ้มคิดว่าเนี่ยมีแต่ระดับคุณครูเลยนะนี่ครับทุกคนที่มาเป็นแดนเซอร์ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนดูทุกคนคือมีอาชีพแล้วก็มีความอ่าครีเอทีฟสมกับคำว่า หมอลำโซเชียลจริงๆครับทุกคนต้องเร็วต้องแรงและก็ทำให้คลิปวิดีโอดังกล่าวหรือว่าช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเนี่ยกลายเป็นไวรัลนะแล้วก็กลายเป็นกระแสด้วยนั่นเองครับทุกคนโอ้โห นะครับปรบมือให้เลยครับทุกคนกับทางด้านพี่แบงค์ร้อยนะครับที่ได้มีการคิดท่าเต้นออกมานั่นเองครับทุกคนนะอย่างที่บอกว่าพี่ๆเขาน่ารักจริงๆนะครับเนอะอย่างที่ตอนนี้คลิปวิดีโอหลายๆคลิปเลยบนโลกโซเชียลเนี่ยก็กลายเป็นกระแสมากๆเพราะว่าทีมแดนเซอร์อุ๋งอิ๋งแดนซ์ทีมนี้แหละครับทุกคนแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็พี่ๆน่ารักกับน้องมากๆนั่นเองครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศนะครับอ่ะทุกคนครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่า แดนเซอร์อุ๋งอิ๋งไม่ทราบว่าเขาคัดหน้าตาหรือเปล่านะเพราะว่ามีแต่คนแบบโอ้โหน่ารักมากนะทุกคนเนาะต้องบอกว่ามาในธีมสีม่วงนะครับอ่าแทบจะทุกวันเลยไหมพวกทุกคนเพราะว่าในธีมของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะมีเป็นสีม่วงเนาะเห็นไหมครับแล้วพี่ๆแดนเซอร์คือแบบ น่ารักมากครับทุกคนมีช่วงที่น้องเนี่ยใส่ชุดขาวอะไรแบบนี้ก็จะคิดท่าเต้นคิดท่าคอนเซปต์นะครับแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะไปนั่งดูแบบนี้ครับทุกคนน่ารักครับน่ารักมากแล้วก็เป็นการที่ entertain คนดูดีนะนะครับก็จะทำให้โชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีความว้าวนะทุกคนมีความว้าวแล้วก็เป็นแบบเหมือนเรานึกถึงแบบมินิคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งขึ้นมาเลยนะทุกคนตอนที่พี่ๆแดนเซอร์เนี่ยได้มีการแบบว่าเต้นแบบเนี้ยแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ได้มีการแบบว่านะเขาเรียกว่าอะไรอะนั่งดูแล้วก็ไหว้นะครับทุกคนน่ารักมากนะครับ นี่นะครับก็โอ้โหนะครับเขาก็มาแบบเซอร์ไพรส์แบบรวมพลังกันแบบนี้เลยนะครับก็เป็นทีมที่น่ารักครับทุกคนแล้วคิดว่าจะกลายเป็นตำนานด้วยนะสำหรับพี่ๆแดนเซอร์ทีมนี้นะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือแบบนะเก่งมากนะครับทุกคนแล้วก็แบบดูเต้นแบบสุดๆสุดเหวี่ยงกันไปเลยครับทุกคนวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เอาคลิปน่ารักน่ารักนะครับมาฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเนาะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหเราเห็นความร่วมมือร่วมใจแล้วก็การให้ความสำคัญนะครับกับทางด้านพี่ๆแดนเซอร์เนาะที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเราก็รู้สึกว่าปลื้มใจแทนน้องครับที่คนในองค์กรเนี่ยก็มีแต่คนที่แบบโอ้โหรักน้องขนาดนี้แล้วก็ให้ความสำคัญนะครับกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขนาดนี้ครับทุกคนเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้ทีมงานทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะอย่างที่บอกว่าโอ้โห ทีมงานแดนเซอร์เนี่ยทำงานเหนื่อยนะทุกคนเนาะต้องวิ่งเปลี่ยนชุดต่างๆนะครับนะกว่าจะจบโชว์แต่ละโชว์นะทุกคนทำงานหนักนะก็ขอเป็นกำลังใจให้และเชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ทิ้งพี่ๆแดนเซอร์ทีมนี้แน่นอนนะครับทุกคนเอาจริงเชื่อว่าทีมนี้ถ้าสมมติว่าอุ๋งอิ๋งไปมินิคอนเสิร์ตเนาะจัดทีมนี้ไปคือจวดมากเลยนะ ทุกคนหรือว่าพ่อโจเขา plan ไว้แล้วหรือว่าอะไรยังไงก็ต้องมารอติดตามกันนะครับน่ารักมากครับทุกคนเนี่ยดูไปแล้วก็เพลินไปนะครับเนาะวันนี้ก็อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนส่งกำลังใจนะครับไปให้ทุกๆคนแล้วก็เป็นกำลังใจครับให้กับทีมทีมแดนเซอร์เป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเนาะช่วงนี้คือน้องไม่ค่อยสบายครับทุกคนก็ขอให้น้องเนี่ยหายป่วยเร็วๆนะครับโอ้โหอย่างน้อยก็มีพี่ๆแดนเซอร์นี่แหละทุกคนมาบิ้วแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมฮะคือป่วยก็คือหายป่วยเลยนะถ้ามาบิ้วแบบนี้นะทุกคนเนาะอารมณ์มันมาเลยนะใจมาใจได้เลยครับทุกคนสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อๆแม่ๆนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะวันนี้ก็เป็นกำลังใจครับแล้วก็ขอแสดงความยินดียินดีขอแสดงความดีใจนะครับกับทีมนะครับพี่ๆแดนเซอร์นะครับทุกๆคนด้วยกันแล้วกันเนาะก็ขอให้ปังๆดังๆเปรี้ยงๆไปพร้อมๆกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนนะต้องบอกเลยนะว่าโอ้โหพี่ๆเขาเต็มที่จริงๆแล้วก็มีหัวคิดที่ create งานนะครับทุกคนเนี่ยคือผู้บริหารหายห่วงเลยอ่ะคือเนี่ยช่วยคิดนะครับแล้วก็ช่วยกัน entertain คนดูนะครับแล้ว เนี่ยก็กลายเป็นกระแสก็กลายเป็นไวรัลกันไปนะครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้พี่ๆทีมงานทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เอามาฝากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับพอหอมปากหอมคอนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วคาดว่านะครับมาลัยจาก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย มาตลอดมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกใครคิดดีทำดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะมีแต่ปังๆดังๆไปด้วยกันนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อๆแม่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับ